ใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่เน้นใช้งานเบาๆครับหรือเป็นเครื่องสำรองในงบประมาณ สามพัน บาท เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ สาม เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับสมาร์ทโฟนราคา สามพัน กว่าบาทเนี่ยสเปคมันเป็นยังไงบ้าง และเพียงพอต่อการใช้งานมากน้อยแค่ไหน ราคานี้เลยเหรอ จะทำอะไรได้บ้างเนี่ยโซเชียลได้ปะเล่นเกมไหวไหมเนี่ย ถ้าจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยเราเพิ่งจะรีวิว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม เอส ไปนะครับ อย่าถามผมว่าทำไมตัวที่เป็นรหัส S มันมาขายก่อนรุ่นปกตินะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ซึ่งตัวนั้นราคาอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ แต่ว่าสำหรับตัว Galaxy เอ ศูนย์ สาม รุ่นนี้นะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ แบตเตอรี่เยอะ ห้าพัน มิลลิแอมป์เปิดมาในราคาแค่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็มาพร้อมกับชิปนะครับ Unisoc ที หกศูนย์หก แรม สาม กิกะไบต์ โดยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ครับ อันนี้คือสเปคเริ่มต้นเลยนะ คือถ้าเกิดที่ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยจะเป็นแรมสาม รอม สามสิบสอง นะครับ ถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งที่เป็นแรมสี่ รอม หกสิบสี่ เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในวันนี้นะครับที่เราจะมารีวิวกัน ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวท็อปครับ มันคือรุ่น สามพันหกร้อย นี่แหละ ที่จะมาทดสอบกันนะครับว่าสมาร์ทโฟนแรมสาม รอม สามสิบสอง เนี่ยเวลาเอามาใช้งานจริงๆแล้ว ฟังก์ชันฟีเจอร์มันจะเหลืออะไรบ้าง ที่สเปคกับราคาประมาณนี้นะครับ บางค่ายเลือกไปใช้ Android Go ครับ เพราะว่ามันจะได้ลื่นไหลนะครับ พอใช้งานได้บ้าง แต่ของ Samsung ไม่ครับ เป็น Android เวอร์ชันเต็ม Galaxy เอ ศูนย์ สาม เนี่ยมาพร้อมกับ One ยู ไอ Core นะครับ สามจุดหนึ่ง ทำงานบน Android สิบเอ็ด ครับ ซึ่งอย่างแรกผมทดสอบก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งานแบบ Multitasking ครับ แรม สาม เนี่ยเปิด Multi Window ได้หรือเปล่า เพราะว่าสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณนี้นะครับ หลายๆรุ่นเนี่ยโดนตัดพวกฟีเจอร์เหล่านี้ไปหมดแล้ว แบ่งหน้าจอไม่ได้ เปิดใช้งานได้ทีละแอปเดียวนะครับ แต่ว่าตัวของ เอ ศูนย์ สาม ครับ ตอน test ปุ๊บ อ่ะ เราไล่เปิดดูนี่ เอ๊ะ เปิดแบบไหนได้บ้างนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาที่แท็บ Recent App นะครับ เฮ้ย เนี่ย ฟีเจอร์อยู่ครบครับ คือคุณสามารถจะแบ่งหน้าจอบนล่าง Multi Window ได้ แล้วก็สามารถเปิด Pop Up View ได้แบบนี้ คือไม่ได้ตัดไม่ได้ลดทอนฟีเจอร์ของ One ยู ไอ ออกไปเลย อันนี้คือแอบเซอร์ไพรส์ครับ เฮ้ย มันทำได้ มันเก็บฟีเจอร์ได้หมดนะครับ เปิดหน้าต่างอยู่แบบนี้ แล้วก็ยังสามารถใช้งานตัวเครื่องได้ปกตินะครับ คุณจะเปิดอะไรด้านหลังอะ่ะ เปิดหน้าต่างลอยแล้วเปิดเกมได้ไหม แรมสาม Unisoc ที หกศูนย์หก อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดู เราจะเปิด อาร์ โอ วี เนี่ยนะครับ ข้างหลังก็เปิด อาร์ โอ วี ไปกำลังโหลดอยู่ ด้านหน้าก็ยังสามารถเปิดหน้าต่างลอยนะครับ Pop Up View ใช้งานได้ แต่ก็คงไม่ได้ฝืนขนาดที่ว่าเล่นเกมไปด้วยแล้วต้องมานั่งแตะหน้าต่างหรือเปิดอย่างอื่นดูไปพร้อมกันนะครับ เพราะตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีการใช้งานโหลดของตัวเครื่องพอสมควรเหมือนกัน เราก็เลยนะครับขอลองแบบจัดเต็มดูซิว่า Galaxy A ศูนย์ สาม เนี่ยมันรับโหลดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเปิด YouTube เป็นหน้าต่างลอยไปพร้อมกับเล่น อาร์ โอ วี ดู เฮ้ย เอาจริงก็เปิดพร้อมกันได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าพอมันโหลดมากๆเนี่ย เราก็คงไม่สามารถจะปรับเรื่องของกราฟิกของตัว อาร์ โอ วี ให้มันแบบความละเอียดสูง frame rate สูงได้ เพราะ ซี พี ยู ต้องแบ่งการทำงานครับระหว่างการเปิดเล่นวิดีโอกับการเล่นเกม คือแค่อยากทดสอบดูนะครับว่ามือถือ สามพัน กว่าบาทจาก Samsung เนี่ยมันทำแบบนี้ได้ไหม แล้วถ้าเกิดเราปรับมานะครับให้เล่นเกมอย่างเดียวก็พอ ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเปิด อาร์ โอ วี เนี่ยกราฟิกปรับได้ระดับไหนนะครับ ความละเอียดของภาพ frame rate เป็นยังไงนะครับ ก็จากที่ test มานะครับตัว อาร์ โอ วี สามารถจะเปิดกราฟิกระดับสูงได้นะครับ แล้วก็ Particle ระดับสูงเช่นเดียวกันนะครับ ที่ หกสิบ เฟรม แต่ก็ต้องบอกว่าที่ หกสิบ เฟรมเนี่ยอาจจะมีการแกว่งของ frame rate อยู่พอสมควรนะครับ ลงมาประมาณ ห้าสิบถึงสี่สิบ ในช่วงที่บวกกันบ้าง แต่ถ้าเกิดต้องการนะครับลื่นๆหน่อยไม่มีอาการกระตุกของพวก frame rate นะครับ ลองปรับการตั้งค่าลงมาเป็นกราฟิกระดับกลางนะครับผม แล้วก็ตัวของ frame rate ก็เลือกระดับกลางด้วย อันนี้คือเป็นการตั้งค่าใหม่ เราสามารถเลือกใช้ สี่สิบห้า frame rate บน อาร์ โอ วี ได้นะครับ คราวนี้แหละ Galaxy A ศูนย์ สาม นี่คือเล่นลื่นได้ตลอดทั้งเกม ก็อาจจะแนะไว้นิดนึงถ้าเกิดว่าใครเล่นพวกตัวละครที่ skill เคลื่อนที่เยอะนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้หน่อย แต่พวกสายแท้งสาย mage หรือว่า fighter ที่เน้นลุยนะครับ ไม่ต้องขยับอะไรมากมายเนี่ย อันนี้สบายๆครับ ส่วน พับจี New State นะครับ ช่วงแรกที่เข้าไปก็อาจจะมีตอนโหลดเกมต้องรอนิดนึงนะครับ แต่พอเข้าไปแล้วเริ่มต้นเนี่ยเขาให้ frame rate ระดับกลางมา ผมลองกดไปที่ระดับสูงก่อนอลองดูว่าเป็นยังไง ปรากฏว่า frame rate ระดับสูงนะครับมีปัญหาเรื่องของ glitch กราฟิกนิดหน่อย คือจะ bug ๆนิดนึง แล้วก็อาจจะมีกระตุกในบางจังหวะ ก็แอบกังวลว่าจะเล่นไม่ไหวหรือเปล่านะครับ เลยลองปรับตัวของ frame rate ออกมาที่ระดับกลาง เหมือนกับที่ตอนแรกเข้าเกมมาแล้วเขาตั้งค่าไว้ให้ เฮ้ย ปรากฏว่าอันนี้คือเล่นได้เลยครับ จังหวะยิง จังหวะเจอคู่ต่อสู้นะครับ โอเคเลยทีเดียว ส่วนกล้องถ่ายภาพของ Samsung A ศูนย์ สาม นะครับ กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่นะครับ เซ็นเซอร์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มาพร้อมกับรูรับแสงกว้างด้วยนะครับ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ เอามาช่วยในการวัดความลึกสำหรับการถ่ายภาพพวก Portrait หรือว่าการเบลอฉากหลัง ซึ่งจากที่ลองไปถ่ายมานะครับผมก็แอบเซอร์ไพรส์นิดนึง เพราะว่าในช่วงราคาประมาณนี้เนี่ยเวลาไปถ่ายภาพตามอ่ะร้านกาแฟ หรือว่าในร่ม indoor นิดนึงนะครับ มันก็จะเริ่มเห็นพวก noise อยู่ในภาพบ้างแล้วแหละ แต่ในความที่รูรับแสงของตัวนี้มันกว้าง มันก็เลยเก็บ detail แล้วก็เก็บแสงได้เยอะขึ้น นอกจากนั้นนะครับ Galaxy A ศูนย์ สาม ยังมี Night Mode ครับ เพื่อเพิ่มแสงหรือความสว่างให้เวลาถ่ายภาพในช่วงเวลากลางคืนหรือช่วงแสงน้อยได้ด้วยนะครับ ยังไงลองไปชมตัวอย่างภาพถ่ายที่เราลองเก็บมาได้ครับ ทั้งสภาพแสงกลางวันนะครับ แสงน้อยในร่มเป็นยังไงบ้าง รวมถึงการถ่ายวิดีโอด้วยครับ วิดีโอจากกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A ศูนย์ สาม นะครับ อันนี้ก็ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ ลองเช็คเรื่องของสภาพแสงนะครับ อันนี้คือลองดูท้องฟ้าด้านหลังที่เป็น background ครับว่ามันดึงแสงกลับมาได้หรือเปล่าครับ อันนี้คือลักษณะของการถ่ายที่แบบตามแสงคือมาจากฝั่งนู้นครับ ถ้าเกิดย้อนแสงก็ จะเป็นด้านนี้นะครับ ก็เห็นว่าด้านหลังมันจะ over ไปนิดนึงครับ เพราะว่าต้องปรับให้หน้าเราสว่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับ ลองเช็คเรื่องของแสงสี แล้วก็เรื่องของเสียงจากไมโครโฟนด้วยครับว่าเป็นยังไงครับ กล้องหลังความละเอียดสูงสุดก็เป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็มีการปรับเรื่องของความสว่าง แล้วก็ contrast dynamic range นิดหน่อยครับ ถ้าเกิดว่า ปรับเป็นมุมด้านบนนะครับ ก็จะมีการไปจับตัวท้องฟ้ากลับมาให้นะครับ ถ้าเกิดลงมาเนี่ย ก็จะขาดเรื่องของ เอช ดี อาร์ ไปนิดนึง ก็ตามราคานะครับผมตัวนี้ก็ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของการ โฟกัส ใกล้นะครับ อันนี้คือ macro ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา Infinity นะครับ ตอนนี้แสงเปลี่ยนนิดนึง นี่นะครับ เรื่องของการเข้าโฟกัสระยะไกลนะครับ ถ้าเกิดแตะก็ช่วยโฟกัสได้เร็วขึ้นนะครับ กับการสลับจุดโฟกัสนะครับ คือ ตัวระบบอาจจะปรับโฟกัสช้านิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเราแตะปุ๊บก็สลับโฟกัสได้ทันทีครับ กล้องหลังของ Galaxy A ศูนย์ สาม ครับ ในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็สเปคโดยรวมของเครื่องนะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ สาม เนี่ยหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็น พี แอล เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ เรื่องของความคมแล้วก็สีสันถือว่าทำได้โอเคนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอนะครับก็ถือว่ามีมุมมองที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับพวกจอ แอล ซี ดี ทั่วไป บางรุ่นเนี่ยเอียงข้างนิดหน่อยก็จะเห็นว่ามันเริ่มเหลือบแสง แต่ว่าตัวนี้นะครับโดยรวมถือว่าสีสันและก็ความคมชัดเนี่ยยังโอเคอยู่ แม้จะมองจากมุมด้านข้างนะฮะ ยู ไอ ความลื่นไหลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ โดยรวมถ้าเกิดเปิดแอปที่โหลดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลสบายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าด้วยความที่แรมเนี่ยมันสามกิกะไบต์ บางครั้งเราเปิดหลายแอปแล้วบางตัวมันถูกปิดไปครับ ต้องมีการโหลดใหม่ ก็อาจจะต้องมีการรอโหลดประมาณ หนึ่งถึงสอง วินะครับสำหรับแอปที่แบบอาจจะมีการปิดไปแล้ว แล้วก็การสลับหน้าต่างหรือการทำ multi window ครับ มันอาจจะไม่ลื่นปลื้ดปราดเหมือนกับพวกรุ่นที่สเปคแรงๆครับ ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้มันราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดเทียบกันกับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้โอเคมากๆ ส่วนใครอาจจะแบบซื้อเป็นเครื่องสำรองเอาไปใช้แบบกดรับส่งออเดอร์หรือว่าเป็นไรเดอร์นำทางนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวเทียมเนี่ยจับสัญญาณได้เร็วนะครับ แต่ก็ใช้เวลานิดนึงในการล็อกสัญญาณเอาไว้ครับประมาณ หนึ่ง นาที และก็จากที่ลองใช้งานมาครับ ก็สามารถนำทางระบุตำแหน่งได้ อาจจะขาดในส่วนของเข็มทิศนะครับผม แต่พอลองขับไปตามเส้นทางครับ ตำแหน่งล็อกเคลื่อนไปตามปกตินะครับ อย่างเช่นตอนที่ลองเดินเดินไปตามทางครับ ก็ระบุตำแหน่งได้ถูกต้อง ถือว่าทำงานได้ดีในพื้นที่เปิดโล่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปในย่านที่มีตึกสูงๆเยอะๆเนี่ย อาจจะเจอปัญหาอาการสวิงของสัญญาณบ้างเหมือนกัน ในส่วนของการใช้งานครับ เชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆ ตัวของ Samsung Galaxy A ศูนย์ สาม นะครับ เป็นถาดซิมแบบ Triple Slot ครับ ใส่ได้ สอง ซิม บวกหนึ่ง micro เอส ดี เลยนะครับ ก็คือเรียกว่าเติมเมมได้นะครับผม แล้วการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ อันนี้บอกเลยมันสามารถเกาะ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้ครับ ส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์การเชื่อมต่อก็เป็น สี่จี แอล ที อี นะครับ ตรงนี้จากที่ทดลองมานะครับ หนึ่งวันไม่ใช่ปัญหากับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม ครับ เพราะว่าเอาจริงตัวของชิปเซตความละเอียดหน้าจอ มันก็อยู่ในระดับที่แบบอ่ะใช้งานได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่กินพลังงานมากนักนะครับคือถ้าเกิดว่าใส่หนึ่งซิมนะครับแล้วไม่ได้ใช้งานเยอะมาก ผมว่า สอง วันเนี่ยไหว แต่จะมีจุดหนึ่งที่หลายคนเอ๊ะกันก็คือนี่เลยครับ พอร์ตชาร์จครับ เอ๊ะแล้วใช่ไหมอ๋อจะพิมพ์เม้นต์แล้วละดิ ตัวนี้นะครับมาเป็น Micro ยู เอส บี นะครับ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มีช่องไมโครโฟน แล้วก็ช่องลำโพงครับที่ด้านล่างนะด้านข้างก็เป็นปุ่ม power ปุ่มปรับเสียงนะครับ ด้านบนนี้ไมค์ตัวที่สองนะเนี่ยครับราคานี้ให้ไมค์ตัดเสียงมาด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนของตัวถาดซิมที่พูดถึงตะกี้นี้อยู่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับอ๋อแล้วก็ตัวฝาหลังนะครับ อันนี้จะมาเป็นลักษณะจะเป็นลวดลายเหมือนกับเส้นใยถักทอนะครับแบบนี้เป็น hatch ใช่ไหมแล้วก็เป็น hatch อะไรประมาณนี้นะ คือตัวของรุ่นนี้มีเลือกสองสีก็จะมีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ เป็นผิวที่จับแล้วโอเคนะครับ ไม่มีคราบหรือรู้สึกว่ามันหนืดติดมือนะครับ เพราะว่าตัวผิวนี่มันเป็นแบบด้านนะครับ เป็น matte นะฮะไม่ได้เป็นมันเงา นี่แหละครับคือ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สาม ครับ ถ้าเกิดว่าเห็นสเปคตอนแรกอาจจะมีลังเลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้วยราคาแล้วเนี่ย พอได้มาลองใช้เหมือนผมก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์กันนะครับ โดยตอนนี้ก็วางจำหน่ายแล้วนะครับผม ตัวเริ่มต้น สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับแรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ คือรุ่นทดสอบนี่แหละที่เรา test ให้ดูกันในวันนี้นะครับ คือสเปคนี้เลย ถ้าเกิดต้องการความจุเพิ่มแรมเพิ่ม ต้องการความลื่นไหลนิดนึง ก็จะเป็นรุ่นแรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากที่ผมไปลองกดเช็คมานะครับผม เหมือนกับพวกร้านค้าออนไลน์เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยแบบประมาณว่าสั่งซื้อแล้วก็ได้ส่วนลดราคาเครื่องถูกลงอีก แล้วก็มีพวกเคสกับของแถมให้ด้วยนะครับ ยังไงลองกดไล่เช็คดูก่อนว่าที่ไหนให้ราคาแล้วก็ให้ของแถมคุ้มสุดนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผม ไว้ยังไงกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยนะครับ เซอร์ไพรส์จริงๆกับราคานี้ แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์จาก Samsung อ่ะ